ทีมงานแดงก็ เพชรน้องปายหรือน้องปายสองบุญเกื้อครับนักชกจากบ้านด่าน ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นน้องสาวของเจ้าเพชรช่องจอม บอลมหาชัย มีกระบวนน้อยครับเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน มีเอปะเทแปะครับ ผู้จัดการ น้ำเงินครับหงฟ้าส.ประภัยยิมครับนักชกจากตำบลน้องเล็กครับอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทีมงานของส.ประภัยยิมทีมงานลุงภัยส.ประภัยยิมครับทีมงานของเพชรฟ้า เพชรฟ้านี่เคยปะทะกับแดงมาแล้วสมัย34กิโล
ครับ
วันนี้ส่งรุ่นน้องมา คู่นี้ 12,000 นะ
12,000นะครับ 10,000 กับ 2,000 เป็น น้ำหนักพิกัด 50 กิโลกรัมนะครับทางทนายเอครับแหมคู่นี้ประกบออกมานี่โอ้โห น้ำหนักเท่ากันเป๊ะครับ ทนายเอตาถึงครับ น้ำหนักนี่เท่ากันเป๊ะครับ อ้าวตอนนี้5 ยกใช่ไหม
5 ยกครับ 12,000 เอาแจ้งไปทีมงานหนึ่งราศีรวบรวมมา 2,500 ทีมงานนพศักดิ์แจ้ง 2,500 ครับ มารวบรวมมา คู่นี้ 12,000 ทีมงานแดงก็กระบวนน้อยสมเกื้อครับผู้พ่อ น้องสาวของเพชรช่องจอม น้ำเงินก็เพชรไทยแลนด์ครับพ่อน้ำผ่องมงคล
ซ้อมอยู่ค่ายสิงห์เจ๊การนะครับ
ครับ
วันนี้มี
แดงซ้อมที่สองบุญเกื้อครับที่ หลังตลาดช่องจอมครับ
เพชรฟ้าสอประภัยยิมครับตอนนี้ก็ไปลุย RWS นะครับมวยหญิง
ว่ากันเลย5 ยกครับ5 ยก
เดือนหน้าก็ไปญี่ปุ่นนะครับเพชรฟ้าสอประภัยยิม คู่นี้ผลงานการประกบของทนายเอครับ น้ำหนักนี่เท่ากันเป๊ะครับ โอ้โห น้องสาวของไอ้เจ้า เพชรช่องจอมหรือว่าเจริญศักดิ์ เป็นหลานสาวข ของสารวัตรทรายครับ เจ้าบ้านครับ เจ้าบ้านนี่ทางด้านของ น้องปลายครับ ทีมเยือนก็คือหงฟ้า หงฟ้านี่เป็นน้องสาวของเพชรฟ้าครับ หน้าตาเหมือนครับน้องสาวกับพี่สาว ในยกแรกครับหมดยกที่หนึ่งครับ
เอาคู่ต่อไปโอเค ลงตัว 10,000 กับเพชรน้ำแนนครับคู่ต่อไป แล้วก็ทีมงานครับทีมงาน เก็บเข้ามาครับหนึ่งราศี 2,500 บาท ทีมงาน อยู่ใส่นอก ทีมงานมาลงละไปนะ หนึ่งราศีตื่นหรือยังครับ ที่สองยกที่สอง ก็น้องปายครับน้ำเงิน หงฟ้าสอพระไทยยิม
น้องสาวของเพชรฟ้าครับ อย่างกับแกะกันออกมาหน้าตาเหมือนกันเป๊ะครับ ยกสองครับ ยกที่สองครับมุมแดง มาน้องปลาย หงฟ้าน้ำเงินครับ หงฟ้าอ้าวล็อกแล้ว น้องปลายล็อกแล้ว ห้ายกนะห้ายกห้ายก มาดูคู่นี้ครับผลงานการประกบของสารวัตรสายชนจอ ทีมงา ทนายเอ ครูต๋องพนมทองศิษย์สวปครับ ยกสองครับ โอ้ยซ้ายครับโอ้ซ้าย น้องปลาย หมัดเอา โอ้ยคืนด้วยขวาครับ หงฟ้ารวบรวบแกเอาจนได้ครับน้องปลายครับ โอ้หมดยกสองครับ คู่ต่อไปครับโอเกะ กับทางด้านของ เพชรน้องแนน 10,000 คู่ที่5ยกนะครับ ประมาณ6คู่ครับ
เอาคู่นี้คู่ที่ 9 ขอบคุณครับคุณลุงโอ๊คสิงห์พลตั้งครับขอบคุณครับร่วมด้วยช่วยกันครับขอบคุณครับ มาจากโคกยางปราสาทครับขอบคุณครับลุงโอ๊ค ยกที่ 3 ครับ 12,000 บาท แดงน้องปายน้ำเงินหงฟ้าครับ
ดูยก3ครับคู่ที่5ยกนะครับ10,000 กับ 2,000 ครับ โอ้ยเอามาน้องปลาย น้องปลายล็อกล็อกล็อก หงฟ้านี่ก็พยายามดักสู้ครับ ครับ เป็น ประเภทหมัดหนักครับน้องปลายครับ แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ใช้หมัดครับในรวบครับ ยกสามอ้าววางแข้งครับ ซ้ายทำงานครับน้องปลาย หงฟ้าหงฟ้า ซ้อมอยู่ค่ายสิทธิ์เจ๊การครับ ทางด้านของหงฟ้าครับ ยกที่สาม ยกที่สามครับ เอา12,000พูดดูครับโอ้ดูน้องปลายล็อกครับ ยังแข็งแรงครับหงฟ้า เอา แข่งกับหมัดแข่งกับหมัด ยกสามครับ หมัดโอ้ยหมัดหมัดหมัด หงฟ้าตัดแขนเสียบ โดนตัดครับโดนตัดล่างครับเอาแล้วครับ หงฟ้าโดนตัดล่างครับหมดยกที่สามครับ
หมดยก3ครับ คู่ต่อไปโอเคโอเค มาแล้วตื่นหรือยัง ไอแนนตื่นหรือยัง ยกที่4พี่เลี้ยงลงหมดเวลาครับแดงน้องปลายน้ำเงิน หงฟ้า
ยกที่สี่ครับ เสียวกันต่อครับมาเสียวกันต่อครับ แดงนี่น้องปลายหงฟ้าน้ำเงินครับ โอ้12,000ครับ12,000ยกสี่ครับ ซ้ายยังทำงานครับน้องปลาย ซ้ายกับขวา อ้าว ซ้ายแล้วก็สาดแข้งครับ ซ้ายแดงขวาน้ำเงินเอามา โอ้นัวเนียนัวเนียมีล็อกแล้วเสียบครับ หงฟ้าครับน้ำเงิน ทีมงานพยายามสั่งให้ออกหมัดนะครับทางด้านของน้องปลาย โอ้ยแข้งขวาครับหงฟ้า หมดยกสี่ครับ
มีข่าวดีน้องเปี้ยวเตรียมตัวครับ เอกสอบัณฑิตครับ จะชิงแชมป์หลัง ฮะ น้องเปี้ยว ทนายเอ
เอาถาดมาเปลี่ยนครับ ทีมงานเอาถาดมาเปลี่ยน
เอา น้องเปี้ยวครับ ตอนนี้โอเค ช่วงลอยกระทงครับบอกว่า ข้างละ 20,000 มาจำไว้ผมก่อนก็ได้ครับข้างละ 10,000 ยกที่ 52,000ครับยกสุดท้าย
ยกสุดท้ายครับ น้องปลาย ทีมงานจาก ภูตันครับ มุมแดง มาจากบรรดาช่องจอกเลยครับ น้ำเงินนี้ก็จากหนองเหล็กสีขอรภูมิครับ ฝ่ายเทคนิคเอาถาดมาเปลี่ยนด้วยครับ โอ้ย เอา ยังไม่จบเกม จบครับ เกมยังไม่จบ เกมยังไม่จบครับ ยกสุดท้าย ยกสุดท้าย
โหล
หมดยกสุดท้าย
ทดสอบ ครับ โหล โหลทดสอบทดสอบ